อยู่ไทยแต่เองหนู
โทษโทษโทษ โทษครับโทษครับ โทษครับโทษครับ
รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้รับเงินบำรุงทีม 15,000 บาท ได้แก่ทีม เทศบาลตำบลประโคนชัยเรียนเชิญครับ
ตอนนี้เลยนี่ตอนนี้ ครับ
ครับครับโทษนะครับพี่ โทษนะครับพี่
และทีมชนะเลิศ
สมัครเล่นครับ
ได้รับเงินบำรุงทีม 20,000 บาท พร้อมถ้วยพระราชทาน ได้แก่ทีม เทศบาลตำบลโคกม้า แชมป์3สมัยครับเรียนเชิญครับ
ครับ
วิ่งขึ้นไปข้างบนใช่ไหม รับถ้วยด้วย
ครับ
ฟุตบอลก่อนนะบอลให้เสร็จครับแล้วก็